ลุ้นกันครับ อู้ ทางใหม่ด้วย <laughs> โอ้โห มันเต็มรถ ว้า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวทางเละหมด T350 50 แรง คลัตช์ มันใคร
มันเนียน
อ๋อ ในนาเนี่ย
มันนาด้วย มันสวนด้วย
ในตรงไหนที่ตะเนียน
โอ้ย โอ้ย ข้างล่าง ที่ 40 รถบัวมาไถตอนวันแรกอะ ที่เยอะขับจนช่างฟ้าขับจนนั้นน่ะ
ไม่รู้
นาตรงนี้นะ นาพิยศตรงนี้นะ ลาของคันละขึ้นเลย
สุดจัด
เอ็งหมดเราเนาะ
ฮะ
เอ็งหมดเรา
มาตามรอยรถแหละ เห็นซาเล้งเมื่อกี้ไงเขาขับไปเจ้าของรถ อู้ ยางยับ ไปไหม ไหวเอ้ย มันอยู่บนรถประมาณ 8 ถึง 9 ตันครับ อู้ อู้ ติดหมดเลย เอา ลุ้นกันครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ยิงจมเลยครับ อีกคันหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว อีกคันหนึ่งก่อน ว่าเอ้ย รีบคลั่งเลย ติดหมดเลยอ่ะ อู้ ล้อหลัง ดูครับ โอ้ โอ้โห ยางยับ เอาลากสามคันครับ ออกไม่ทันฝนครับผม อู้ จมหนักนะครับเนี่ย แต่ฝั่งนี้ไม่เป็นไรครับ อู้ ผมว่ายากนิดนึงแหละ กล้องก็อาจจะมัวๆ หน่อยนะครับ ว่าโดนละอองน้ำฝนครับผม เอ้า ว้า ไปแล้ว ไปแล้ว คุณช่วยไหม เอ้า ไปแล้ว ว้า ไปแล้ว ไปแล้ว อู้ ข้างหลังน่าจะจมหมดแล้วครับ โอ้โห ขุดหน่อยไป เจมส์ ขุดหน่อยไป ขุดช่วยไป ขุดแล้วเอาไม้รองอ่ะ มันตันหมดแล้วน่ะ โอ้ ขุดช่วยนิดนึงก่อน มันจะขึ้นแล้วน่ะ คันนี้อ่ะ มันไม่แรงอ่ะ เลยดึงไม่ขึ้น เอาดิ ฮะ เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับ คลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน